สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง YouTube กินนั่งกินมอง
อัปเดต
20 สิงหาซึ่งก็คือ ชื่อเรื่องครับ จากลาวาฮีโร่1ที่เราทำ
ลาวาฮีโร่
ภาค1กลายเป็น ไม่เฟวาฮีโร่ก็คือไม่มีภาคอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ที่ว่าศัตรูแค่ตัวแรก บวกลายเรนเจอร์ ด่านยากๆและคำแนะนำ บวกกับการวาดรูปและเกมใหม่ๆที่ดีที่สุด เริ่มตอนที่2 1 กันยายนนี้ มันมาแค่ หลายเกมที่ไม่มีในไทยเกมลายจนนอนแล้วนะ มีทั้ง
กำลังจะมีทั้งเกมใหม่ๆ
เกม
อย่างเช่นเกมเศรษฐีภาคญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นเกมที่กำลังจะขายเกมใหม่ๆเกมที่กำลังจะขายทั้งโปโกโกกับรีเวเจนเกมมั้งฮะ
รับรองว่าสนุกแน่
อย่าลืมเริ่ม2 กันยา ต้องเตรียมตัวนะไลน์แอป มีลา มีทั้ง B62 ไลน์ดิคนารีอีกละและอีกไลน์
แล้วก็ไลเดโคครับ
ใช่ครับ การ
ไลเดโคคนก็รู้จักกันหมดแล้ว
อยู่ การนำเสนอ แอป
ก็ยกเว้น
ใหม่ๆแอปญี่ปุ่นด้วยนะเริ่ม2 กันยายนนี้แล้วก็ มีชื่อว่าเกมเกมแมน
ก็เคยออกมาแล้วนะครับทั้งหมดกี่ตอนนะ
5 ตอนก็จะมีทั้ง YouTube และคำก่อนนะครับ
โอ้อัดเสียงเรือเข้าไปด้วย
ก็เป็นเฉพาะ อันนี้
เราเสนอด่านยากคลิปดีๆ
อันใหม่อันนี้อะไรโยไกวอต
เดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งเราเสนอด่านยากๆนะครับคลิปดีๆแล้วก็สตอรี่ เฉพาะ YouTube เท่านั้นนะครับ
แล้วก็ความรู้เพิ่มเติมด้วย
เริ่มแล้ววันนี้เนื้อชีเกอรี่แล้วก็ ทำไมล่าสุดโยไกวัด เริ่มหมกกันยารับเลื่อนไปเยอะเลย โยไกวัดเรื่องวีพีเรื่องใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่น แอบดูมาเลยแหละ นำเสนอพิธีใหม่ๆที่การในวิธีการเล่นนิว
แล้ว
DDS
นี่ข้างล่าง
กิจกรรมทั้งหมดที่เราตั้งขึ้นมาเรื่องเวกิการิโนซิกนอน ยกเลิก
เอาไอ้นี่ไปไหนละ
แอบ
อิกาลีโนซิกนอนฟังที่ร้านนะเพราะว่า มันเกิดความที่
ใช่มัน
เขาไม่อนุญาตครับ
คอปปี้ไรครับพูดง่าย สำหรับใครที่เมาติดต่อภาพเมียมาด้วย
ภาพ AR มาทุกวันก็ติดต่อมันเป็น ก็
ติดต่อที่ Facebook จินิกิจเบอร์เกอร์แมคโดนัลด์ ได้อย่าลืม
อะไร
แล้วแอดต่อที่ไลน์ครับ ถ้าใครแอด เองจะบล็อก ID ตัวเล็กหมดนะครับ
มิกวินปิดตัวเล็กหมดไล่นี่ล่ะเคสเอ็ม
เท่ากับ PSY มานี่คือวิดีโอที่เรางานไม้ที่หมุนบนมือเท่ากับก็199 99ทั้งมือมารู้เลย
เท่ากับโมจิจากบี้เดอะส
กา
กา
และ KSM เท่ากับ PSY เดี๋ยวเราจะนำเสนอกัน รัวเคสเอ็มเหมือนกับ PSY ตรงไหน ใส่แว่น
แต่วันนี้ก็ลาไปก่อน
ใช่ครับ
พร้อมกับวิดีโอ อย่าลืมมา
อย่าเลย
ดู LINE Rangers ตอนรีวิวจิจิเทพเทพครับ
อย่าเลย
เทพโอ้ย
แต่ขอบคุณที่รับชมครับ